ดีวันหยุดจ้า ร้อยวันพันเหตุการณ์ของดิฉันนะจ๊ะ วันนี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ แต่สำหรับเราแค่ไปหากาแฟแล้วก็อาหารเบาๆกินจ้ะ
โอเคโอเค
ก่อนออกไปข้างนอกนะคะ ก็อย่าลืมทาครีมกันแดดของราชินะคะ แล้ววันนี้เราก็แว้นมอเตอร์ไซค์ค่ะ กินลมชมวิวไปทานกาแฟอร่อยอร่อยกันค่ะ ที่นี่เป็นร้านกาแฟที่อร่อยมาก แต่ไม่ได้กินกาแฟค่ะกินโกโก้ จากนั้นค่ะก็เริ่มหิวค่ะ ก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวที่วัดต้นเชือกค่ะใครมานนทบุรีอย่าลืมมาเชียวนะ เดี๋ยวห้อยขาค่ะ เสร็จจากนั้นก็ไปส่งผู้ชายตัดผมค่ะ สายตาของฉันนั้นก็เหลือบไปเห็นสวนข้างๆค่ะ ก็อยู่ในอินทนินนะคะ อยู่ในปั๊มน้ำมันนะ วันนี้ก็เลยเอางานมาถ่ายด้วย เข้าไปซื้อกาแฟที่อินทนินด้วยนะคะพร้อมใส่รองเท้าที่สบายและมินิมอลด้วยโพซี่ค่ะไม่มาขายของแต่อย่างใดแต่จะบอกว่า feel good มาก ฉันไปช่วงประมาณสี่โมงอะเธอแล้วแสงคือดีมาก เดินเดินเดินไปแบบสบายๆค่ะ เพราะว่ารองเท้าเรามันแบบนุ่มสบายเท้ามากๆมาโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนสวนผักออร์แกนิกค่ะ เป็นผักอินทรีย์ค่ะ ใครที่เป็นสายในเมือง แล้วก็รู้สึกว่าอยากฮิวใจดูผักดูสัตว์ เธอฉันมาเจอคุณปู่จ้าตังกอบหลังกันอยู่ เสียงของคุณปู่เขาดังมาก ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออฉันเดินมาดีกว่า ผ่านมาสักนิดก็จะเจอพวกเป็ดพวกห่าน เดินมาอีกนิดก็จะเจอพวกไก่จ้า เดินมาอีกนิดก็จะเป็นพวกแพะจ้าราศีเมษอย่างฉันก็ต้องเดินมาทักทายหน่อย เสร็จต่อจากนั้นก็จะมาที่ไก่จ้า แล้วฉันก็เหลือบไปเห็นนะจ้าว่ามีไก่น้อยน้อยออกจากกรงจ้ะฉันก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่นะคะ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อไก่น้อยมันสามารถออกจากกรงได้จ้ะ โอเคโล่งใจไปหนึ่งเปาะแต่อีกนกแก้วนี่ก็พูดมากจริง ๆ เลย ต่อมาก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันชอบมากก็คือลูกฟิกฉันอยากกินมากจ้ะ แต่ว่าเขาบอกไม่ได้อยู่ในฤดูกาล แต่ด้วยความหิวค่ะเดินรอบๆสวนแล้วนะคะ ฉันก็เลยมานั่งกินบราวนี่ค่ะ ใส่รองเท้าโพซี่อีกหนึ่งกลุ่มได้แล้วผู้ชายก็ชวนฉันให้ไปให้นมหมูค่ะ
เย็นเย็น ใจเย็นนิ่งก่อน นิ่งก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวนิ่งก่อน อ่ะอ่ะอ่ะคนละคนละ
น้องหมูจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันสื่อนะคะ แล้วก็กินนมคนละขวดค่ะ แล้วมันก็ดูดกันแบบเอออร่อยอร่อยมาก ต่อจากนั้นค่ะ feel good อย่างดิฉันก็เลยต้องไปให้อาหารปลาค่ะ ปลาที่นี่ก็คือสวยมากว่ายแหวกว่ายน้ำแบบเออ aroma therapy วันหยุดของฉันก็มีเท่านี้ค่ะ ลัดเลาะไปเรื่อยค่ะ ใครว่ามันจะมากินโกโก้วันละสองแก้วก็คือดิฉันเองนะคะ โอเค enjoy trip เนาะ